โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง lEVElUP ด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยนะครับกับการทำคลิป โอเค วันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปนะครับ กับเกม Home Sweet Home กับเกม Home Sweet Home Survive นะครับผม และวันนี้นะครับก็มีผู้รอดชีวิตตัวใหม่สุดแสนจะน่ารักนะครับ เธอมีชื่อว่า Yuri จังนะครับ โอเค ส่วน skill ของเธอนะครับ จะเป็นการ อ่าถ่ายภาพผีครับ ทำให้ผีเนี่ยตาบอดไปชั่วขณะ ส่วนตัวผมว่าตัวนี้นี่น่ารักคาวาอี้มากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยครับ มาครับกับด่านโรงพยาบาลร้าง มา เริ่มเกมมาแล้วก็เปิดหีบกันเลย โอเคเดี๋ยวผมจะโยนตะปูไปข้างล่างนะครับ เผื่อพิธีอยู่ข้างล่าง ไม่มีกดคลิกขวาได้ด้วย โอ้ยน้องโคตรน่ารักอะ เฮ้ย มันผีจะมานี่ไง เดี๋ยวเราไล่เปิดประตูนะครับเขาจะได้เอ่อผีจะได้ไม่ทุบเนาะ จะได้ไม่รู้จุก เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ ร้อยเมตรอีกนะฮะ กินน้ำหน่อย แชะเอ้ยติดไหมเออ นั่นนะครับมันก็จะเป็นฝ้าแบบนั้น ผีก็จะ มองไม่เห็นเราหรือเปล่า นี่แน่ เข้ามาไม่ได้เลยสิ เอ้ยเชี่ย เฮ้ย เออโดนสตันไว้ก่อน เฮ้ยวนกลับไป เฮ้ย เปิด เฮ้ย เข้าตู้ นะครับสเต็ปตู้อีกที ดูครับจังหวะนี้ โอ้ยโดนช่วง กระโดดลงมาหนึ่งสเต็ป นี่เลยไม่ไหวแช่เยี่ยว เอ้ย ไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนสวดพิธีก่อนนะครับ ผีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราสวดสักเก้าเก้าเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปสวดตรงนู้นต่อ เอ้ย เปิดไว้ก่อนเดี๋ยวผีเดี๋ยวผีตีประตู คิว E Q ไม่ได้ perfect แหละ สวย เฮ้ยเชี่ยเชี่ย โอเคกล้องผม cooldown ใกล้เสร็จละ เอ้า ใครจุดเครื่องวะ โอเคผีอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะ แล้วก็ทำการสวดต่อ ผมก็สวดรอบ กดผิด ขอโทษ sorry เพื่อน โอเคเดี๋ยวเราจุดเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็เก้าสิบเก้าละ เอ้ย เวลาผมดูผิดที่ มันคนละที่กันนี่หว่า เฮ้ย โดนจ้วง แหน่ฟาดหัวเขาให้ เวลา อืม อืมอย่าเข้ามานะ ยังไง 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 กูไปละ กูลงเลยแล้วกัน เอ้ย ติด ไปตู้หน่อย เก็บเครื่องดื่ม โอ้ย ก็มาดิครับ เครื่องนี้ใกล้เสร็จยังวะ เอ้ยใกล้ละ ใกล้แล้วแต่ผีก็มาเหมือนกัน โดบน้ำหน่อย เอ๊ะกำลังจะถ่ายรูปเลย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย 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 อย่าทำน้อง Yuri โดนจ้วงไปก่อน เฮ้ย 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 เราชาร์จ stamina แบบ เฮ้ย อย่าบังทางผม คุณอย่าทำน้อง Yuri น้องน่ารักขนาดนี้ ผีจะเฝ้าเครื่องนะครับ ไม่ใช่เครื่องนี่พิธี ผมก็ทำมึน เอ้ย มันมาแล้ว พิธีผมจะเสร็จไหมนี่ เราก็แอบสวดต่อ เฮ้ย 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 อย่า อย่า อย่าทำร้ายผมครับคุณ เอ้ย ผมเจอเข็มฉีดยาว่ะ ผมฉีด ฉีดยาก่อนเลย เวน สวย สวดต่อ สวดต่อ ใกล้เสร็จแล้วเพื่อน เรากดไปเลยนะครับ มันจะได้สวดเร็วๆ สวย ก็มาดิครับ ต้นเกมเราเป็นผู้โดนล่า ผู้ถูกล่า อ่า ตอนนี้เรามาเป็นผู้ล่าบ้าง ผีจ๋าอยู่ไหน Where are you Bell พันสายสิญจน์ไว้ก่อน เป็นพิธี นี่เลยลูกประคำเรา เราไปรังแกผีกันดีกว่านะครับทุกคน ไหนว่า ไหนว่า เสียงน้องโคตรน่ารักอ่ะ ผมชอบอ่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน แม่งเอ้ยโดนจ้วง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  ไปไหนละไปไหนแล้วจะหนีผมไปไหนครับคุณ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเจอเจอเจอ เฮ้ยมันเปิดเกาะละ เตรียมเตรียมวิ่ง อุ้ยผมเจ็บแล้ว สวย ผีถูกกำจัด น้องเบลของเราไปสู่สุคติ ผมได้แต้มหกร้อยหกสิบสี่นะฮะโอเค โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นน้อง Yuri จังของผมนะฮะ เออส่วนตัวผมว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์อยู่นะครับแบบว่าถ้าโดนผีไล่เราก็ เปิดแฟลชใส่ผีนะฮะผีก็จะมองเราไม่เห็น อ่าหากใครกำลังตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย